สามสิบ ปีของเส้นทาง Viya Crab นะครับผมไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารทะเลสด หรืออาหารทะเลแปรรูปคุณภาพสูงที่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่แค่เฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวแล้ว ส่งออกไปสู่นะฮะทั่วทุกมุมโลก ข้างหน้าผมนี่คือต้องบอกก่อนนะว่าเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่ง เรามีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นหมึกไข่แดดเดียวค่ะพี่ชาคริตใช่ค่ะปลาทูค่ะอันนี้ปลาขี้ตังปลาปลาขี้ตัง
ไข่แดดเดียว เนี่ยเอ่อปลาขี้ตังปลาขี้ตังไม่รู้จักจริงๆ อาจจะเคยกินแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปลาขี้ตังต่อไปปลากระบอก
ค่ะ
กุ้งแชบ๊วย อันนี้โหตัวเบ้อเริ่มเลย
ค่ะหมึกหอมค่ะ
หมึกหอมนะฮะแมงดาและก็
กั้งกระดาษ
กั้งกระดาน พวกนี้นี่ของสดอย่างนี้อยู่แค่ขายแค่เฉพาะในประเทศเรา
ถูกต้องค่ะในประเทศอย่างเดียวค่ะ
ส่งที่ไหนบ้าง เฉพาะของสดเราตอนนี้
อันนี้ เราส่งห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ
ซึ่งนี่คือเป็นธุรกิจหัวใจหลักที่เริ่มต้นโดยคุณแม่ แต่เราไม่ทิ้งนั่นก็คือในเรื่องของของสดนะครับผมเพราะว่ายังไงเทรนด์ของการกินอาหารทะเลก็ต้องการกินสดเป็นหลักก่อน
ค่ะ ค่ะ
อยู่แล้วรวมถึงปูม้าสดด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมนอกเหนือจากนี้แล้วแน่นอนที่สุดนะครับผมก็มีเรื่องของการแปรรูป
ค่ะ
เข้ามา ปัจจุบัน ยี่สิบสี่ ประเทศนี่อเมริกาส่งได้แล้ว
ส่งแล้วค่ะ
ยุโรปส่งหมดแล้ว
ส่งเกือบทุกประเทศในยุโรปค่ะ
เกือบทุกประเทศในยุโรปเลยซึ่งนี่คือหินหินยากๆทั้งนั้นเลยที่เราที่เราสามารถส่งเข้าไปได้
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปที่เกิดขึ้นอีกมากมายเลย